MedCMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉันฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ผู้ฟังคะสำหรับเรื่องที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษค่ะ ที่เราจะนำเรื่องของวันมหิดลมาเล่าสู่กันฟังค่ะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในรัชกาลที่เก้าและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในรัชกาลที่เก้านะคะ เนื่องในวันมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นทุกปีค่ะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย อีกทั้งค่ะ ในวันที่ สิบสี่ กันยายนของทุกปี เป็นวันมหิดลนะคะ ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้า พระองค์นะคะได้ทรงเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ โดยทรงพัฒนาการเรียนการสอน และการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีมาตรฐาน อันเป็นการวางรากฐานให้แก่วงการแพทย์การสาธารณสุข และการอุดมศึกษาของไทยค่ะ ให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศ ทรงเสียสละเพื่อความเจริญของกิจการแพทย์ โดยส่วนรวมเป็นแบบอย่างอันประเสริฐแก่แพทย์ทั่วไป นอกจากนี้ทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านการศึกษา การต่างประเทศ การทหารเรือ และศิลปะ อันเป็นมรดกอันล้ำค่าที่พระองค์ท่านได้มอบไว้ให้แก่ประชาชนชาวไทยจวบจนปัจจุบัน โดยกิจกรรมในวันดังกล่าวนะคะ เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าค่ะ เป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกสิบหก รูป ณ บริเวณลานชั้นหนึ่ง อาคารสุจินโน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เริ่มพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในรัชกาลที่เก้าณบริเวณพระราชานุสาวรีย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนี้ในเวลา แปดโมงครึ่งค่ะ ก็มีพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในรัชกาลที่เก้านะคะ ที่ห้องประชุมชั้นสอง อาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้กล่าวเปิดและสดุดีพระเกียรติคุณสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้านะคะ ผู้ชนะเลิศการประกวดบทร้อยกลองทุกประเภทค่ะ ก็จะอ่านบทประพันธ์เทิดพระเกียรติผ่านบทร้อยกลอง และก็มอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะการประกวดบทร้อยกลองอีกด้วยค่ะ รวมถึงวันนี้ดิฉันได้นำเสียงประเภทโคลงสี่สุภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากโรงเรียนอนุกูลนารี
น้ำพระทัยคือหยาดน้ำจากสวรรค์ แพทยศาสตร์สืบสวงปันประดับหล้า คือฝนชุบชีวันหวานชื่นชนเฮย คือรักสลักฟ้ารัดฟื้นผดุงฝัน ทะสันสุขเสกสร้างสานผล เวชศาสตร์วาดชีพคนขจัดเศร้า ดวงจิตอุทิศตนแต้มสุขราดนา หม่นค่ำก็แย้มเช้าชาติพ้นภัยผอง
เหนือฉัตรครองเกียรติแก้วกอบกาญจน์ วิกิตทสงสารสิทธิ์เอื้อ ปลูกป่าแห่งเชาวชาญหว่านชีพโลกแฮ จอมปราชญ์แผ่นดินเกื้อเกียรติก้องวัดวิถี สีหัตถ์ธรรมแกร่งเพียงหินผา จักษุฉายเมตตาโลกเก้า มิ่งมักพัฒนาเกิดสิทธิ์ ดั่งประทีปประดับดาว เด่นแคว้นสถิตสมัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นางสาวชวัลลักษณ์ เค้าแคน และนายชยานิน ชินพันธ์ โรงเรียนอนุกูลนารีค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นอีกหนึ่งประเภทค่ะ ก็คือประเภทกลอนแปดระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศชิงถ้วยเกียรติยศอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
แสงสุรีสาดสุวรรณพลันฟ้าเปิด แสงปัญญาแพร้วเพริศเกิดศาสตร์ศิลป์ แสงพระธรรมดังสายน้ำสร้างชีวิน แสงส่องหล้าป่าถิ่นสิ้นโรคภัย ทะจอมปราชญ์ช่วยไทยให้รอดทุกข์ ทะทรงปลูกชีวารักษาไข้ ทะทรงงานเช้าค่ำเพื่อแพทย์ไทย ภูวนัยหมอเจ้าฟ้าปรีชาชาญ หยาดพระทัยดังสายฝนประพรมโลก ยามช้ำโศกเยียวยาคนจนสมาน ดังโขดหินกระทบแสงกลางสายธาร เด่นตระการทวีผลชนสุขใจ พลันแสงทองส่องภูผามาคราหนึ่ง แผ่นดินจึงไร้ทุกข์พิสุทธิ์ใส มหิดลดังแสงทองส่องอำไพ ขอเทิดไว้น้อมบูชิตนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม เด็กชายณัฐสิทธิ์วิชาฝ่ายศึกษา และเด็กหญิงกรณสาจันทิวงศ์ โรงเรียนเฉลิมรัตน์วิทยาคม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะคะ พบกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา